มา ยามมื้อเช้าครับ มีโตครับ ใส่เหยื่อปลานิลครับ โอ้โห จึกๆ เลยครับ ประมาณ 2-3 โลครับ บ่ใหญ่ปานใด เบิ่งอาการดึง จึกๆๆ เลยครับ กินลังสุดท้าย โอ้โห มาครับ มาแล้ว โอ้โห เห็นนะครับ ประมาณ 2-3 โลเลยครับ เห็นเงามาครับ นะครับ ลังนี้ นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เข้ามุมปากนะครับ นะ ให้เบิ่งนะครับ โอ้โห ขออนุญาตครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง เช็คคอครับ อื้อหือ โอ้ย บ่ถืก โอ้ เรียบร้อยครับ ประมาณ 2 โลกว่า โอ้โห ครับ ตอนเช้าๆ เลยครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ โอเคครับ